สหกรณ์จังหวัดจันทบุรีนะคะได้จัดการประชุมคณะอนุกรรมการกำกับและขับเคลื่อนวาระแห่งชาติด้านสหกรณ์ค่ะ ที่โรงแรมนิวเทอร์ลอดจันทบุรีสหกรณ์จังหวัดจันทบุรีได้จัดการประชุมคณะอนุกรรมการกำกับและขับเคลื่อนวาระแห่งชาติด้านสหกรณ์โดยมีนายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในการประชุมโดยตามมติคณะรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เห็นชอบให้หลักการยุทธศาสตร์และแนวทางในการดำเนินงานตามข้อเสนอวาระแห่งชาติด้านสหกรณ์และให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินงานตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอโดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อให้ประชาชนในชาติรับรู้และเข้าใจการสหกรณ์พร้อมทั้งนำไปใช้ในวิถีชีวิตและการดำเนินงานอย่างจริงจังและต่อเนื่องเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศอย่างยั่งยืนต่อไปสำหรับการประชุมในวันนี้เป็นการประชุมเพื่อแจ้งโครงการกิจกรรมที่คณะอนุกรรมการกำกับและขับเคลื่อนวาระแห่งชาติด้านสหกรณ์ระดับจังหวัดที่จะดำเนินงานในต่อไปในอนาคตค่ะ